เร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามาเอาทางนี้จ้าทางนี้จ้าเร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามา สินค้าถูกถูกคุณภาพดีดีมากองรอคุณกันอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ วันนี้ลดกันหน่ำแบบฉุดไม่อยู่เลยนะทุกคนหม้อหุงข้าวจากปกติ 3,000 บาท ลดเหลือไม่ถึงพันพัดลมตัวใหญ่เหลือแค่หลักร้อยเองทุกคนวู้เร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามา
Lovely Family TV
สนใจกระทะไฟฟ้าเหรอจ๊ะ ค่ะ รหัส 454 ไปซื้อข้างในได้เลยนะ โอเคค่ะ
ขยันดี พูดเก่ง ไม่อายทำมาหากิน สมแล้วที่จะมาเป็นลูกสะใภ้ฉัน
มีใครสนใจสินค้าตัวไหนอีกไหมจ๊ะ แจ้งบิลได้เลยนะทุกคน
หืม ดูสิลูก บริษัทใหญ่โตขนาดนี้ ก็ยังมาเปิดท้ายขายของหน้าตึกด้วย
นั่นสิคะคุณแม่
อ้าว คุณจุ๋ม
อ้าว ต้นอ้อย
ต้นอ้อย คุณจุ๋ม
อ้าว พี่ต๋อง
เพื่อนคุณแม่เหรอคะ
จ้าลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ เอาปินสวัสดีเพื่อนพ่อสิลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้าง สบายดีหรือเปล่า
ถ้าดูจากการแต่งตัวแล้ว พวกฉันสบายกว่าเธอเยอะ
นั่นน่ะสิ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เมื่อก่อนแต่งตัวก็พอดูได้อะเดี๋ยวนี้ ไม่เหลือความหรูอยู่บนตัวเธอเลย
จริงด้วยก็ไม่แปลกนะ ที่จะมายืนซื้อของลดราคาอยู่ตรงนี้
แม่ ตอนแรกฉันนึกว่าเธอเป็นแม่บ้านโรงงานนี้ซะอีก แต่งตัวได้กลมกลืนมาก
เออต้นอ้อย ตอนนี้เธอทำอะไรอยู่เหรอ ฉันเห็นเธอมายืนอยู่ตรงโซนรถล้างสต็อก ฉันคิดว่าเธอตกอับ จะต้องซื้อของเก่ากลับไปใช้ที่บ้านน่ะ
เปล่าหรอกจ้ะ ฉันแค่มายืนดูเฉยๆนะ แล้วพวกคุณล่ะ มาทำอะไรกัน
ฉันไม่ได้มาซื้อหม้อหุงข้าวหรอกนะจ๊ะ แต่ที่ฉันมาวันนี้ เพราะฉันจะมาเสนอสินค้าของบริษัทฉัน และฉันก็ได้ดีลงานไว้แล้วด้วย นี่ต้นอ้อย ถ้าเธอชอบซื้อของลดล้างสต็อกอะนะ เธอไม่ต้องลำบากมาถึงที่นี่หรอก เธอไปซื้อที่โรงงานฉันก็ได้ ที่โรงงานฉันก็มี
ใช่ใช่ถ้าเธออยากได้จริงๆเธอบอกฉันก็ได้นะ เดี๋ยวฉันจะทำราคาพิเศษให้เลย ถือว่าสงเคราะห์เพื่อนเก่าสมัยเรียนกันแล้วกัน
อ๋อ สินค้าคงค้างสต็อกแน่นโกดังสินะ ถึงขายไม่ออก เลยต้องหาทางระบาย
หน่อยปากเก่งเหมือนเดิมเลยนะ ดูนู่นสิ ผู้หญิงคนนั้นขายของจนหน้าดำคร่ำเครียด ถ้าใครได้เป็นลูกสะใภ้คงจะลำบากน่าดู
แต่ฉันคิดอีกแบบหนึ่งนะ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ขยัน ไม่เกี่ยงงาน ไม่อายทำมาหากิน เพื่อแลกหาเงินที่หามาด้วยตัวเอง ฉันว่าไม่เห็นตรงไหน ที่จะน่ามาบูลลี่เลย
โอ๊ย ฉันไม่ได้บูลลี่ ฉันพูดความจริงอย่าง ผู้หญิงคนนั้นสู้ลูกฉันไม่ได้เลย นี่ต้องลูกสาวฉันนี่ อนาคตดี ตระกูลดี การศึกษาก็ดี อีกหน่อย ก็จะได้เป็นว่าที่ภรรยาคุณจีรายุ
คุณแม่ก็พูดเกินไปค่ะ
ไม่ต้องเขินหรอกลูก
แต่ฉันว่า ลูกสาวฉัน ต้องได้เป็นว่าที่ภรรยาของคุณจิรายุแน่ๆลูกปิ่นของฉัน ไปเรียนจบถึงเมืองนอกเมืองนา ดีกรีมหาลัยระดับท็อปของโลก แถมล่าสุดเพิ่งไปประกวดนางงามมา ได้มงใหญ่กลับมาด้วยนะ แบบนี้ คุณจิรายุต้องชอบแน่ๆนะลูกนะ
ใช่ค่ะคุณพ่อ
พวกคุณ อย่ายกยอลูกสาวตัวเอง ด้วยการกดให้คนอื่นเขาต่ำลงเลย ผู้หญิงคนนั้น คือว่าที่ลูกสะใภ้ของฉันเอง แล้ววันนี้ ฉันก็มาดูว่าเขาขยันทำมาหากินแค่ไหน
ที่ลูกสะใภ้ของเธอ เป็นคนขายของเลยเนี่ย
แหม เธอช่างเลือกลูกสะใภ้ได้เหมือนเธอมาก
<laughs> ท่านประธานจะเข้ามาพบด้วยตัวเอง จริงเหรือเนี่ยคุณจุ๋ม แบบนี้พวกเราก็จะได้พบทั้งคุณจีรายุ แล้วก็ท่านประธานบริษัทด้วยนะสิ
ใช่สิพี่ต๋อง เตรียมตัวนะลูก
ค่ะ
ไม่เป็นไรลูกลูกสวยกว่าอยู่แล้ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ คะ ให้บีไปเสิร์ฟน้ำที่ห้องรับรองเหรอคะ อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวบีมรีบไปค่ะ
พี่บีม ทำไมอยู่ๆผู้จัดการถึงให้พี่ไปเสิร์ฟน้ำแทนล่ะคะ ปกติต้องเป็นหน้าที่หนูนี่
พี่ก็ ไม่รู้เหมือนกันอะ แต่ช่างเถอะผู้จัดการสั่ง ยังไงก็ต้องทำ
ปิ่นลูก เดี๋ยวถ้าท่านรองประธานเข้ามา พ่อจะทาบทามให้ลูกเอง
ขออนุญาตค่ะ
เพราะว่าลูกเนี่ยเหมาะสุดแล้ว ที่จะเป็นว่าที่ภรรยาท่านรองประธานได้สบายสบาย
คุณพ่ออ่ะ ขอบคุณนะคะ หนูพร้อมมากเลยค่ะ
อย่าฝันสูงไปหน่อยเลยย่ะพี่ต๋อง ท่านรองประธานน่ะฉันจองไว้ให้ลูกสาวฉันแล้ว ยังไงเขาก็ต้องเป็นลูกเขยฉันแน่นอน
จริงค่ะคุณแม่
พี่มิว
อ้าว มาแล้วเหรอคะคุณจิรายุ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจิรายุ
สวัสดีครับคุณจิรายุ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ คุณจิรายุ
นี่ เสิร์ฟน้ำเสร็จก็รีบออกไปสิ ผู้ใหญ่เขาจะคุยเรื่องสำคัญกัน
ค่ะค่ะ
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น คุณอยู่ตรงนี้แหละ
คุณจิรายุคะ อย่าไปสนใจพนักงานกิ๊กก๊อกแบบนั้นเลยค่ะ นี่นี่นี่สนใจลูกสาวดิฉันดีกว่าค่ะ หนูวันค่ะ
วันนะคะ
ถือก่อนสิครับคุณจิรายุ ลูกสาวผมน่าสนใจกว่านะครับ แนะนำตัวสิลูก
ปิ่นนะคะ
น้องปิ่มเนี่ยเขาแอบปลื้มคุณจิรายุมานานแล้วนะครับ
ขอบคุณนะครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะผมมีแฟนแล้วครับ และแฟนของผม ก็ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
ฮะ
อะไรนะ
ได้ไงคะ
เป็นไปไม่ได้อะค่ะ
ไม่จริง ไหนต้นอ้อยบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นลูกสะใภ้ของเขา แล้วแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่า ฉันคือประธานบริษัทยังไงล่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ นี่คือคุณแม่ของผมเอง
แล้ว ถ้าอย่างนั้นเรื่องธุรกิจของพวกเรา
ไม่ค่ะ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันจะไม่พูดคุย หรือเซ็นสัญญาธุรกิจใดๆทั้งสิ้น
ต้นอ้อย ฟังฉันอธิบายก่อนนะ คือว่าฉัน
พอเถอะ ฉันฟังเธอตอนที่เธอไม่รู้ว่าฉันเป็นใครมามากพอละ ธุรกิจฉัน จะเลือกทำกับคนที่ให้เกียรติคนอื่น ตั้งแต่ไม่รู้ฐานะ ไม่ใช่คนที่ยอมก้มหัว ต่อเมื่อรู้ว่า อีกฝ่ายใหญ่กว่า หนูบีม
คะ
หนูเก่งมากเลยนะ ฉันชอบหนูจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
ฝากดูแลลูกชายฉันด้วยนะ เราก็ คบกันไปแบบนี้อีกสักพักนะ แล้วฉันจะจัดงานแต่งให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่ นี่คุณ ทำไมคุณไม่เคยบอกฉันเลยคะ ว่าคุณเป็นถึง รองประธานบริษัท
ผมก็แค่อยากเซอร์ไพรส์คุณ แต่ต่อจากนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ผมสัญญาจะบอกคุณทุกเรื่องเลยนะ
ค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยากเข้าไปถามแต่ใจก็ยังไม่กล้า อยากจะ